ขอเจริญพรวันนี้วันพระกับเส้นทาง adventure ของชีวิตไม่มีชีวิตใครที่จะราบเรียบไปได้หมดทุกอย่างทุกประการเมื่อจำเป็นที่จะต้องยุกบ้างโยงบ้างในการที่จะเดินทางไปในเส้นทางแสนหฤโหดของชีวิตให้ได้หลายคนที่ใช้ชีวิตกลั้วน้ำตามามากแล้ววันนี้ถ้าหากว่ายังไม่หมดเส้นทางที่จะต้องล้มลุกคลุกคลานเป็นหลุมเป็นบ่อ ก็ขอให้จงตั้งสติตามคำสอนพระพุทธเจ้าว่าเมื่อชีวิตต้องผ่อนสั้นผ่อนยาวในบางเวลานับว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากทีเดียววันนี้วันพระให้กำลังใจสำหรับผู้ที่กำลังเดินทางในช่วงขาขึ้นที่จำเป็นจะต้อง speed ตัวเองขึ้นไป adventure ของชีวิตทั้งหลุมทั้งบ่อทั้งเส้นทางแสนหฤโหดทุกเส้นทางทุกชีวิตต้องเจอเนื่องด้วยกรรมของเราเองและที่สำคัญที่สุดคือการที่จะต้องรู้จักจังหวะของชีวิตเมื่อจะต้องทำงานร่วมกันกับผู้อื่นจังหวะของการพูดจังหวะของการใช้ความคิดเสนอความคิดหรือแสดง power ของตนหากผิดจังหวะขึ้นมาเมื่อไรก็อาจที่จะกระทบกระทั่งกันได้จังหวะของชีวิตถือว่ามีความสำคัญมากทีเดียวเมื่อวันนี้วันพระเดินทางมาถึงอีกแล้วบางทีก็ต้องยอมลดตัวเพื่อที่จะได้รับการช่วยเหลือจาก คนอื่นเมื่อเรายอมลดตัวยอมลดตนลงไปเพื่อที่จะให้สิ่งอื่นได้ช่วยบ้างและขอบคุณในการช่วยเหลือทุกการช่วยเหลือเส้นทางแสนหฤโหดของชีวิตเราทุกคนเดินทางมาถึงวันพระอีกวันหนึ่งแล้วขอเจริญพรขอบใจทุกเส้นทางที่ทำให้เราสามารถที่จะใช้ปัญญาในการแก้ปัญหากับทุกเรื่องขอเจริญพรธรรมะวันพระ